อย่าเพิ่งรีบตื่นเต้นในการกลับมาของคนเก่า นี่คือ Real Talk by U1991 นะคะ จะเป็นคลิปที่มาเล่าสิ่งที่อูเจอนะคะ แล้วก็หลักการในการคิดแล้วก็ตัดสินใจโดยเขาเรียกว่า เป็นเคสของตัวอูเองนะคะ เอามาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับ ในคลิปที่บอกว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปกับการกลับมาของคนเก่า อูเองก็เจอนะคะ คนเก่ากลับมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคนเก่า ที่คิดว่าน่าจะกลับมาได้ยากที่สุด และไม่คิดว่าเขาจะกลับมาด้วย แต่เขากลับมา ในการกลับมาของเขา เขาแบบโอ้โห มาพูดดี มาบอกอยากจะไปเจอเรา อยากจะนู่น อยากจะนี่ คือในจังหวะที่ เราคุยกัน เราแทบจะไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้อูเหนื่อยมากๆ จนอูเลือกจะเดินออกมา พอในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราถอยออกมา แล้วมันเป็นการถอยที่แบบหายไปจากชีวิตกันโดยที่ไม่มีการติดต่อเลย เกือบปี เพราะฉะนั้นน่ะ เราไม่เคยคิดเลยค่ะว่าคนคนนี้จะกลับมา แล้วกลับมาในเวอร์ชั่นและพูดในสิ่งที่เราแบบ เราไม่เคยทำร่วมกันในช่วงเวลาที่เรา คุยกัน มันเลยทำให้เราแบบโห หรือเขาจะเปลี่ยน หรือเขา จะพยายามกับเราไหมความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาได้หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันมีความตื่นเต้น มันมีความแบบ คิดเยอะ ไปหมดเลย แล้วเราก็คิดว่า เขาตั้งใจแค่ไหนในการมาครั้งนี้ เราเต็มไปด้วยคำถามที่อยู่ในหัวค่ะ พอหลังจากนั้น เขาหายไปเลย ไอ้เราก็แบบ คนนึงอะค่ะ ที่เขากลับมา เขามาหยอดความหวังให้เรา ส่วนไอ้เรา move on ได้แล้ว เราเดินหน้าจนแทบจะลืมเขาไปแล้ว เรากลับไปในวังวนเดิม อูก็เลยวันแรกอะอูฟุ้งซ่านมากๆเลยค่ะ พอหลังจาก 2-3 วันผ่านไป พอเขาหายไปไม่ได้มีการติดต่อมาอย่างสม่ำเสมอ เราก็เริ่มตกตะกอนความคิดได้ว่า ในช่วงเวลาที่ห่างกันไปถึง 6-7 เดือนที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่ไม่มีเขาเลยอะ เรามีความสุขกับตัวเองขึ้นมากอะค่ะ ความรู้สึกของคำว่าสงบในความรู้สึกจริงๆอะ มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาหายไป Peace of mind ความสงบภายในใจ ตื่นมาไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ เขาจะติดต่อมาไหมนะ เขาทำอะไรอยู่นะ เขานึกถึงเราบ้างไหมนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งอดทนกับความสัมพันธ์นี้มาหลายปี แล้ววนอยู่กับความกังวลจนกลายเป็นความเคยชิน ประสาทแดกจนเคยชินด้วยซ้ำไปอ่ะ แล้ว เราผ่านจุดนี้โดยที่ ปล่อยเรื่องนี้มาตั้ง 6-7 เดือนอะ แล้วเรากลับมาเป็นอีกในจังหวะที่เขากลับมา เราเลยแบบเหมือนตั้งสติกับตัวเองได้ว่า เฮ้ย เขากลับมา เขามีคำพูดสวยหรูก็จริง การกระทำของเขาอะสอดคล้องเบอร์ไหน สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขามาหยอดแล้วเขาก็หายหัว ไม่ได้เห็นถึงความพยายามมากขึ้นในการกระทำจริงๆ มีแต่คำพูด ซึ่งก็กลับมาย้อนคิดว่า ที่ผ่านมาเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่แค่ครั้งนี้ มันอาจจะเป็นคำพูดที่ เราไม่เคยได้ทำร่วมกัน มันเลยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับคำพูดของเขากับความหวังที่เขาหยอดมาให้ แต่ที่ผ่านมาคือเขาก็พูดแบบเนี้ย แต่เขาก็ไม่เคยทำได้จริงๆ มันเลยทำให้เราแบบ สุดท้าย เขาเป็นเขายังไง เขาก็เป็นเขาแบบนั้นน่ะ และการที่เขามา แสดงว่าเขานึกถึงเรา เขาเสียดายเราหรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่สิ่งที่เขาทำกับเราณเวลาเนี้ย มันคือการที่เขาก็ยังไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดออกมา มันเลยทำให้เราตกตะกอนค่ะว่า การกลับมาของคนคนนึงอ่ะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป เขาอาจจะกลับมาด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แม้เขาจะคิดมาเยอะแค่ไหน แต่ มันคืออารมณ์ชั่ววูบหนึ่งที่มันไม่ได้มีการกระทำเข้ามาสอดคล้อง อย่างเป็นรูปธรรม เราจะไปนั่ง ให้ค่า กับสิ่งที่เขาแสดงออกมาผ่านความเหงาชั่วคราวไม่ได้ เราจะกลับไป อยู่ในจุดของจิตใจที่มันแบบวุ่นวาย ในหัวที่มีแต่คำถาม โดยที่เขา ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ได้อยากจะเป็นที่ชาร์จแบต ของใคร เขามาชาร์จความรู้สึกดีๆ แล้วเขาก็หายไป แล้วเราล่ะ เราจะต้องกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองอีกเบอร์ไหน ดังนั้น เลยตั้งสติกลับมาที่ตัวเองได้ค่ะว่า ทำไมเราต้องไปให้ค่า กับการกระทำชั่ววูบของใครบางคน การกลับมา ที่ไม่มีความต่อเนื่องและก็ไม่มีการกระทำจริงๆไม่มีความพยายามไม่มีแบบแผนในการที่เฮ้ยจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นโนค่ะ มันเป็นแค่มาหยอดให้ความหวังให้เรารู้สึกดีนะจุดหนึ่งแล้วเขาก็หายหัว แพทเทิร์นเดิมๆแต่เราเองก็ยัง ต้องใช้คำว่าอาจจะตื่นรู้เร็วนิดนึงเพราะถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะกลับไปโง่เหมือนเดิมกลับไปวิ่งตามเขากลับไปให้ความหวังตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีโอกาสในการกลับไปรักเขาแน่ๆเลยหรือเขาคิดจะจริงจังเราอาจจะมีโอกาสในการที่จะอยู่ด้วยกันได้ ประสาทแดก ให้ความหวังประสาทแดกกับตัวเองกับคนที่แบบเป็นแบบเนี้ยเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นแบบเดิมก็เลยแบบมาบอกให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้เนาะว่า มันก็คือ เวลาที่เราจะดูว่าใครจะกลับมาดูที่การกระทำของคนคนหนึ่งว่า เขาตั้งใจเขาสม่ำเสมอ อย่าดีแต่พูดค่ะ คำพูดมันพูดอะไรก็ได้การกระทำเขาทำแค่ไหน คนเรานะคะอยากจะกลับมาเพื่อ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะ มันต้องทำได้มากกว่านี้มันไม่ใช่เพียงแค่แบบนี้หรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำแบบนี้คือเขาก็ให้ค่าเราเท่านี้ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องให้ค่าเขาเกินกว่าที่เขา ทำ